สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านจ่าป้อนะจ๊ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขกับน้องเปิ้ลเนาะน้องเปิ้ล
ค่ะ
เป็นจั่งใดน้องเปิ้ลความเคลื่อนไหว
ความเคลื่อนไหวฝันว่าไอ้หมู่หมู่ที่เคยเล่นนำกันตั้งแต่น้อยเฒ่าใหญ่นะคะมันไอ้เพิ่นขับรถกระบะเดินหน้าถอยหลังอยู่หน้าบ้านของยายอีกผู้หนึ่งซึ่งเลาเสียชีวิตแล้วนะคะยายคนนั้นเลาเสียชีวิตไปหลายปีแล้วลูกเต้าเลาก็บ่อยู่นะคะเรือนหลังนั้น
อืม
บัดนี้หมู่เปิ้นคนนี้มันขับกระบะบ่เป็นมันเดินหน้าถอยหลังบัดนี้ไอ้บ้านเลขที่ของของยายคนนั้นที่หมู่หนูไอ้หมู่เปิ้นนั่นหมู่เปิ้นนั่นไอ้นี่ก็ไอ้ขับรถกระบะถอยหน้าเด้อไอ้ถอยหน้า
ค่ะ
<coughs> ถอยหน้าเดินไอ้ถอยหลังนั่นนะคะไอ้บ้านเลขที่เรือนเพิ่นน่ะศูนย์เจ็ดสองนะคะแล้วก็ป้ายทะเบียนรถหมูหนูหมู่หนูที่ขับเนี่ยหนูจำแต่เลขท้ายได้อยู่ไอ้เก้าศูนย์สามนะคะเก้าเก้าศูนย์สามแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเลขหน้าบ่ฮู้นะจ๊ะแต่ว่าหนูสิให้ติดไอ้จ่าป้อมาติดตามไอ้โค้งสุดท้ายนะจ๊ะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
จ้ะมามาสินำอีกตัวหนึ่งมาให้นะจ๊ะ
ๆโอ้ค่ะๆคือน้องเปิ้ลเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ ค่ะ
ฝันเห็นหมู่หมู่กันที่อยู่กินเล่นนำกันตั้งแต่น้อยๆนั่นล่ะเนาะน้องเปิ้ล
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขับรถกระบะ
ค่ะ
อยู่เรือนของยายเพิ่น
ค่ะบ่แม่นยายเพิ่นดอกค่ะอีกผู้หนึ่งเป็นเป็นยายร่วมบ้านน่ะค่ะ
โอ้เป็นยายเป็นญาติพี่น้องร่วมบ้านใกล้ๆกันนี่ล่ะ
จ้ะ ค่ะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ้านเลขที่ยายนั่นศูนย์เจ็ดสองแต่ว่ายายเพิ่นนั่นตายหลายปีแล้วจ้ะลูกเต้าเพิ่นก็ลงไปทำงานอยู่กรุงเทพนะจ้ะแต่ว่าป้ายทะเบียนรถหมู่หมู่หนูหนูจำได้แต่ตัวท้ายมันนั่นสามตัวท้ายนั่นเก้าศูนย์สามนะจ๊ะ
อืม อ๋อ โอ้เก้าศูนย์สามเนาะค่ะท่านผู้ชม
จ้ะแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเลขหน้าจักตัวใดหนูยังไอ้แชตไปหาหมู่อยู่หมู่บ่ได้หมู่บ่ได้ออนเฟซนะจ๊ะ
โอ้ค่ะๆๆ
แต่ว่าสิให้จ่าป้อมานำโค้งสุดท้ายติจ้ะ
โอ้ค่ะท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังเนาะเหลือตัวหน้าตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวก็สิมาตามน้องเปิ้ลในโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าใกล้แล้วเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าน้องเปิ้ลฝันในรอบนี้ฝันเห็นหมู่ขี่รถกระบะถอยหน้าแล้วก็ถอยหลัง
อ่าเดินหน้าถอยหลังอยู่จั่งซี้ค่ะ
โอ้แต่
คือหมู่ผู้นี้ขับรถกระบะบ่เป็นน่ะค่ะ
โอ
เพิ่นเพิ่นไปเพิ่นขับกับลูกเพิ่น
้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั่นเพิ่นขับรถกระบะบ่เป็น
ค่ะในความฝันเพิ่นขับเป็นน่ะ
บัดนี้ลูกเพิ่นนี่ประมาณจักขวบล่ะน้องเปิ้ล
ลูกเพิ่นนั่นลูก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 เพิ่นเนี่ยประมาณเข้าเข้าศูนย์เด็กประมาณสามขวบกว่าๆค่ะ
โอ้ประมาณสามขวบครึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
โอ้บาดนี้เป็นจั่งใดความเคลื่อนไหว ผีแม่ได้มาหาบ่น้องเปิ้น
บ่เด้อจ้ะ แต่ว่ายังได้กลิ่นธูปกลิ่นดอกไม้อยู่ แต่ว่าบ่ บ่ฝันเห็นเพิ่น
บ่ฝันเกี่ยวแก่เลย
ค่ะ ก็ไหว้กราบเพิ่นซุซุมื้อแต่ว่าบ่
อ๋อ
บ่ฝันกับ เกี่ยวกับเพิ่น
อันนี้ อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น้องเปิ้ลให้ก็คือ ศูนย์เจ็ดสอง
ค่ะ
เลขทะเบียนรถนี่ก็คือ เก้าศูนย์สาม
ค่ะ เลขท้ายตัวท้ายมันน่ะจ้ะ แต่ว่าตัวหน้าอีกตัวหนึ่งนั่นบ่รู้นะคะ
ตัวท้าย
แชตไปหาหมู่อยู่ หมู่บ่ได้ออนนะจ้ะ
อื
แต่ว่าสิให้จ่าป้อมาติดตามโค้งสุดท้ายคือกันจ้ะ
มค่ะ อ๋อ
สิมานำเลขตัวนั้นมาให้นะจ้ะ
บาดนี้ตัวเลขนี่ก็คือ ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็เก้าศูนย์สาม เหลือตัวหน้าตัวหนึ่ง
จ้ะ
อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวในโค้งสุดท้ายจ่าป้อก็สิมาตามน้องเปิ้นอีกคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ในคืนหมาหอนเนาะน้องเปิ้นเนาะเออ
จ้ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้น
จ้ะ
ตัวเลข ศูนย์เจ็ดสอง แล้วก็เก้าศูนย์สาม นี่ ในความรู้สึกของน้องเปิ้นนี่ ตัวใดที่น้องเปิ้นมักมัก
คันหนูมักหนูก็มัก ศูนย์เจ็ดสอง นี่แหล้ว เพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่ยายนะ ก็เป็นยายหนูล่ะจ้ะ
อืม
เป็น เป็นยาย เป็นยายแท้แท้ของหนู เป็น เป็นเอื้อยของ ของยาย ของแม่ใหญ่หนูน่ะค่ะ
อืม ศูนย์เจ็ดสอง เนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ แต่ว่าเรากลับไปกลับมา กลับ กลับ มันก็อาจจะเข้า เพราะว่า เจ็ดสอง นี่มัน มันต้องมาอีกแท้ตัวเก่า
อื
กว่าหนูสิว่าตัวเก่ามันสิมา
ม
หนูก็ฝันว่าคือหนูฝันว่าแฟนเก่าหนูกลับมานะ
โอ
ในความคิดหนูนะ
้
แต่ว่าก็แล้วแต่ไอ้ แล้วแต่ไอ้วิจารณญาณของ วิจารณญาณของไอ้ เอฟ ซี น่ะค่ะ ของท่านผู้ชมน่ะค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเปิ้น น้องเปิ้นนี่ฝันเห็นแฟนเก่าเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเลขตัวเก่านี่จะกลับมา
ค่ะ
ฝันว่าจั่งใดน้องเปิ้น เว้าให้ฟังแหน่
ฝันว่าเขากลับมา มาขอคืนดี มันก็คืนดีไว้แหล้ว เพราะว่าหนูก็มีคนใหม่ไปแล้วเนาะ
โอ้ กลับมามาขอคืนดีว่าข้อยอยากมาอยู่นำเจ้าประมาณนี้บ่
ค่ะ
โอ
หนูก็บ่ได้แหล้วนะ
้
ถิ้มหนูไปโดนแล้วหนูว่า
โอ
จนหนูมีผู้ใหม่แล้วอะ
้ ค่ะ
ค่าเลี้ยงดูลูกก็บ่เคยส่งหนูจักเทื่อ หนูก็เลยว่าจั่งซี้
อื ม ค่ะๆๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นสดๆร้อนๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ฝันเมื่อคืนเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องเปิ้นก็เลยคิดว่าก็กันเลขตัวเก่าไว้นำแหน่เนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ ก็เลขตัวเก่า ก็แต่ว่า เก้าศูนย์สามศูนย์สาม ก็ตัวเก่าคือกันนะพี่น้อง
อ
ศูนย์สาม
ื
เคยออกตัวเก่ามาแล้ว
ม เราก็บ่รู้เนาะว่าตัวเก่านี่มันจะมาตัวใดเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ แต่ว่าเลขหนูทั้งสองตัวน่ะมันตัวเก่าทั้งสอง ทั้งสองตัว ทั้งบ้านเลขที่ยาย
อื
ทั้งป้ายทะเบียนรถหมู่น่ะจ้ะ
ม ค่ะๆๆแต่ว่าความรู้สึกนี่คันฝันจั่งซี้ป๊าเลขตัวเก่านี่สิกลับมาแล้วว่าติน้องเปิ้น
ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว ค่ะ
อืมค่ะๆ
ถ้าว่าแฟนเก่ากลับมานี่มันก็เลยว่า มันก็เข้ากับเลขตัวเก่าทั้งสองนั่นนะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะปอ
ค่ะๆ ท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็คันผิดพลาดแนวใดก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็เว้านำเรื่องราวความฝันก็บ่มีไผรู้เนาะน้องเปิ้นเนาะว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขสิออกมาเป็นตัวใด
ค่ะ แต่ว่าในใจอยากให้เอฟ
เพียง อื
ซี ได้เป็นถูกสามตัวตรงล่ะ
ม ค่ะ เพียงแต่น้องเปิ้นเพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นก็นำมาแบ่งปันเนาะ
จ้ะฝันแบบนี้ก็ให้แนวทางนะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณน้องเปิ้ลหลายๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะที่แบ่งปันเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขให้ เอฟ ซี ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
น้องเปิ้ลอวยพรให้ เอฟ ซี เฮาแหน่
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะให้เขาไอ้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะคะสาธุ
สาธุสาธุสาธุอ้าวขอบคุณค่ะน้องเปิ้ลเดี๋ยวจังตามน้องเปิ้ลในโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้ลค่ะ ศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์สาม ค่ะ เก้าศูนย์สาม นี่เป็นเลขทะเบียนรถเด้อค่ะท่านผู้ชม ส่วน ศูนย์เจ็ดสอง นี่เป็นบ้านเลขที่บ้านเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้ลเพิ่นฝันเห็นหมู่เพิ่นค่ะ เคยกินเคยเล่นนำกันแต่เด็กน้อยพุ่นล่ะค่ะ ขับรถปิกอัพค่ะ ถอยหน้าถอยหลังค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องเปิ้ลเพิ่นก็จำได้แต่เลขท้ายเนาะค่ะเนาะ ทะเบียนรถนี่มันก็สิมีสี่โตวเนาะท่านผู้ชมเพิ่นก็จำได้เลขท้ายคือเก้าศูนย์สามค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่บ้านนี่ก็เป็นศูนย์เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะซึ่งหมู่เพิ่นก็ขับรถบ่เป็นเด้ค่ะท่านผู้ชมในความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในฝันนั่นขับรถได้เสยค่ะท่านผู้ชมก็จังใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝันเห็นแฟนเก่าเพิ่นนำค่ะฝันเห็นแฟนเก่ามาขอคืนดีเนาะค่ะท่านผู้ชม กาตัวเลขนี่ก็อาจจะวกวนมาตัวเก่าก็เป็นไปได้เด้อค่ะน้องเปิ้นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะแต่ก็จักสิเป็นตัวใดก็บ่ฮู้แหล้วเนาะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของน้องเปิ้นเด้อค่ะอ่าก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนค่ะ ศูนย์เจ็ดสองเก้าศูนย์สาม ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ